สวัสดีคุณทุกคนด้วยครับต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ มาที่ยิม ยิมนี้เป็นยิมอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับนั่นคือยิมเนาะไอ้นั่นอ่ะ นั่นแหละนะครับเรือนั่นคือยิมต้องมีในเรื่องต่อแน่ผมว่า มันน่าจะเป็นไม่คือหลังผมว่ามันต้องไปมิติอื่นอ่ะ ไอ้นี่แม่งปูในเรื่องมาแล้วเดี๋ยว ผมว่าเขาที่เขาเล่นเรื่องมิติอื่นเนี่ยมันจะ เอาอัลต้าบีดมาเว้ย นะครับ แน่นอน เข้าไป โอเคครับอันนี้ <laughs> ฮัลโหล ผมเห็นมาแล้วแหละไอ้ยิมเนี่ย หัวหน้ายิมอยู่ไหนวะ เห็น spoil ภาพมาแล้วถ้าไม่เห็นนี่มันจะว้าวมาก หัวหน้ายิมอ่ะ ฮัลโหล มึนหัวแน่ ต้องมีหัวหน้ายิมอยู่ในสักที่ save ก่อน ไปเราเริ่มจากขึ้น โอ เคครับกลับหัวแล้ว นี่อะไร โอ้มันพลิกได้เนาะ นี่อยู่ในยิมใช่ไหม มันพลิกได้มันดูได้ นี่คืออะไร พลิกไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้พลิกเนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับมีแค่ให้ดูเฉยๆอ่ะพลิกต่อ โอเค นี่คืออะไร อันนี้ทางออก โอเคครับพลิกต่อตรงนี้มันพลิกได้เฉยเนาะ มันเล่นยังไงวะ ยิมนี่มันแปลกๆว่ะ มันต้องสู้เนาะโอเคครับยิมอะไร มาดูกัน ยิมผีนะ ทำอะไรได้ กลับด้าน เอ๊ะมันกลับได้ด้านเดียวเนาะอันนี้โอเค จะกลับต่อยังไงวะ ดูดิ มันต้องทำยังไงวะ ไอ้ไม้ไอ้แดงๆนี่หมายถึงอะไร นี่อ่ะ สีแดงอาจจะต้องปรับมันเป็นสีเขียว ถ้าไปเป็นสีเขียวยังไงวะ อันนี้ล็อกอ่ะ อ๋อต้องให้มันต่อกัน อ๋อแม่งเพิ่งรู้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง มันเป็นเกมจิ๊กซอว์เว้ย ถ้ามันไอ้นี่มันจะแดงเนาะ ต้องต่อกัน อันเนี้ยต่อได้อย่างอันเดียว นี่ล็อกเนาะอันนี้ล็อก ดูดิ แดงไอ้นี่เขียว เขียวเฉยเลย ต่อกับพื้นด้านนู้นแล้วมันจะไอ้นี่เนาะ โอเคไปทางใหม่ นี่ไปทางใหม่เป๊ะ กลับไปทางเดิม ดัน for it โอเคครับ โป๊ะ กลับด้าน ทางนี้ทางไหน ไม่รู้ จะสู้ไหมเนี่ย น่าจะสู้แหละ โอเคครับ8โอเคกลับด้านต่อ แล้วกลับทางนี้ต่อ เมาละเมาละ อันนี้ทางนี้ที่นี่ที่ได้ โอเคต่อครับกลับด้านต่อ อ๋อเอ้ยงั้นแปลว่าทางนี้เราก็ไม่ล็อกเนาะ งั้นเราเอาทางนี้มาได้ ยังไงวะ ต้องได้เว้ยคนอยู่ในยิม เปอะ อ่ะเราดีแล้วนะ มันอยู่ที่เดิมเนี่ย ที่เดิม นี่คือที่ตอนแรกเลยใช่ไหม ไอโปจิ อ่ะลองเอาใหม่ โป๊ะ เชง โป๊ะ เช กด แล้วเราขับขยับอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อเราขยับอันนี้ได้เว้ย เฮ้ยนี่เราต่อได้แล้ว เราต่อได้แล้วแล้วไงต่อวะ เราต่อได้แล้วแล้วไงต่อ เฮ้ย ฮัลโหล ทางนี้ทางต่อใช่ไหม เฮ้ยไม่ต้องมีทางเว้ยผมว่า ไม่ดิไอที่ต้องเอาออกมันต้องเป็นอันนี้ เอาใหม่เอาใหม่นี่ นี่อยู่งี้ปึ๊บ แล้วเราจะไปยังไงวะ เราไปทางนั้นยังไง มันต่ออะไรกันแล้วก็จริงแต่เราจะไปยังไงวะ ทางนี้เหรอ ได้เหรอ เนี่ยทางนี้คือทางต่อครับ อ่ะ ลองยังไงวะ เดี๋ยว โอ้ย มันยังไปต่อไม่ได้วะ มันเชื่อมทางนั้นได้แต่เชื่อมอีกทางไม่ได้ นี่ทางไหนวะเนี่ยอ๋อ มันเป็นวงสี่เหลี่ยมเว้ย อย่างนี้นี่เอง ที่เห็นขึ้นเขียวๆคือมันไปเขียวที่สี่เหลี่ยมอันนี้ ดิบบิม แล้วนี่ก็คือทางเชื่อมไปสู่หัวหน้ายิมเว้ย นี่เราถึงยิมแล้ว กลัวไหม อย่ากลัวดี เธอเป็นดูคนที่ดูแข็งแกร่งแน่ ฉันเป็น gym leader แห่งเมืองนี้นะครับ ชื่อกัปตันบีนะครับ แชมป์ผีนะครับ โอเค ถ้าชนะได้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในโอ้มันสู้เลยเหรอ ไม่หมดเวลาเตรียมใจ ใส่หมวกโคตรลกอะ แกงก้า ชมมี่เฟรมตัวแรก6ตัว เวล80บวกมาเลย จ้ะ ชาร์บอล <coughs> โอ้โห ชิปแล้วครับ กลัวเลย อาจจะต้องมีการออกเกมเข้าใหม่เกิดขึ้น มันเร็วกว่าว่ะ ตายไม่ทีเดียว โอ้โหไม่ตายเนาะ <coughs> ไม่ตาย โฟกัสแซด โฟกัสแซดดิซาเบิล HP คิวครับ ดิสนีย์บอล นี่ก็พลาดอีกครับ เราช้ากว่าเนาะ ใช้ไม่ได้ ลักบอมเฮ้ยไม่เป็นไร ใช่ไหม เอาแม่งติดพิษอีกโอ้ มันจะติดเล็กหนาไอ้กาเบียส ตัวอะไรครับต่อไป DQI โอเคตัวพืชโอ้แพ้ไฟ แพ้สลัดแล้วกัน ดาก็เล็กเลยครับเอาเล็กเอาเล็กไม่ใช่ดาก็เล็กดาก็เล็กมันกาก แรงยังวะ อ๋อติดไลโอ ตายสิ เดี๋ยวมันมีเมกาเนี่ยเป็นเมกายามิรามินะผมเท่าที่ผมเดา แต่ไม่ใช่ก็ได้ ไม่เอาเอเนจีบอล สปิริตทอม มันแพ้แค่แฟรี่อ่ะตัวนี้ชิบหายแล้ว ไม่ได้เอานิมเฟียมาด้วย เอาเหล็กเอาไม่น่าตายว่ะมันถึกตัวนี้ น่าจะยิงไฟใส่สนาว แม่งลีฟโอเวอร์ด้วยอีกทีไม่น่าตายครับผมว่า เฮ้ยอย่าตีตัวเองด้วย เออ ไม่ตาย สนาว แล้วสเปซแท็กนะครับ ทีนึงก็ตายแล้วครับ ตีตีตีกันตีมันอย่าตีตัวเอง โอ้ย ลีสหลับ <coughs> หลับใช่ไหม งั้นเราขอฮิวก่อนแล้วกัน หลับไปซะ Sleep Talk คลามไม้โอ้โห น่าไม่น่าเอานิมเฟียไปเลย มูมิวไหม ฮิว101ไม่เอา นี่กันนะครับไฮเปอร์ ฮิวเลือดก่อน คลามไม้ ตื่นมาสนาวนี่อาจจะล่วงได้นะครับ อ่ะชุบก่อน นี่ก็ไม่รีบเลย <coughs> เฮ้ยมันตื่นแล้วสนาว อ่ะสลีปทอล์กไม่ได้ เอาเหล็ก ไม่แพ้ท่าอะไรเลยครับตัวนี้อย่าตีตัวเองด้วยเออ ตีมัน2ทีตายแต่ไม่3ที โอ้ยไม่น่ารอด เออสแนปสักที ตานี้เราน่าจะตายแล้วครับลาก่อนเฮกซอลัส นายชุบเพื่อนได้มากแม่งลีดอีกรอบ เอาแรก อะไรครับ เฮ้ยใครทักมาเนี่ยอย่าทัก โอ้ยตายแล้ว ชมพี่เฟรมมา อันนี้ตีแรง อะโคบาติก ตาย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 ไม่ตาย อย่าตื่นอย่าตื่นนะอย่าตื่น ท้อกไป ตายซะ แม่งกว่าจะฆ่าได้ นกแล้วนกแม่งเป็นอันนี้เดี๋ยวเจอเมกาทำไงวะเนี่ย คำรู้ว่า85รออยู่เรื่อง88ครับ มิสมากิส อ่ะ มิสมากิสธาตุผีอย่างเดียวเนาะ แดซิ่งกรีมเฮ้ยไม่แรงเว้ย มังกรอะไรเยอะด้วยดิ ไลโอบีก ตาย เอจีสอ้าวเราธาตุไฟว่ะ เมกาสุดท้ายแน่เลย คิโอ้โหคิงชิว แม่ง โดยแท็ก อ่าน อะไรตีแม่งเลย ลดแล้วโอ้โหแม่งไม่เข้ารถ วิกเนตโพลิซี โอ้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วสแตนเชน Shadow Shadow Call ตาย อย่าทีเดียวตายด้วย Earthquake สเตต ชิลฟอร์ม คิงชิลแต่เรา Earthquake นะ เรา Earthquake ครับ เราไม่ได้โจมตีเดี่ยวเราโจมตีหมู่นะมันเลยไม่โดน ตายไหม เมกาสุดท้าย ยังไม่รู้มีแน่เลย ใช่ไหม หรือจะเป็นไอผีตุ๊กตานะครับ นี่ไงเดาไว้แล้วว่า ยามิรามิไม่แพ้ทัด อีกแล้ว เมกาครับ อ่ะ Earthquake เมกานั่นไง เอ้ยเควก อ้าว โอ้โหโฟเพ เรายิ่งตีแรงอยู่อ่ะเราจะพีชีพนะครับ ก่อนตาย โป้งรวย บายครับ มันโอ้อะไรต่อดีวะไอ้เหี้ย เอาดิ ลิบเบต อ้าวชนะครับ โอ้ย ไม่เท่าไหร่บ้าอะไรล่ะใช้ รีไวไปหนึ่งอันแล้วก็ใช้ อีกเยอะนะครับใช้ยาอีก ได้ 19,000 19,000 ชนะแล้ว ไม่แปล นี่ผมชอบมากเกี่ยวกับพวกโจรสลัดอะไรเงี้ยนะครับมันเท่เว้ย ผมเลยชอบสมอเรือไง65ครับ Shadow Claw ครับผมไปดูสปอยไปแล้ว ตอนนี้ชนะสู้ลีกแล้วครับ ถ้าเกิดสู้ชนะเขาจะได้เป็นแชมป์นะครับ โอเค บายบาย save ก่อน โอ้โห ไปสู้ลีกเลยดีกว่า เดี๋ยว มีบาลามีบินาเคิล คลิปกี่นาทีเนี่ย29 นาที โอเค คลิปนี้ก็จบก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าก็ไม่รู้จะไปไหนต่อไป เรื่องมันไปไหนต่อได้วะ ถึงบอกมีเทพใหม่มานะครับ แต่เทพใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ มีทางไหนที่เรายังไม่ไปอ่ะ นี่ผมไม่ค่อย เอาไว้คราวหน้าครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ นี่เที่ยงคืนละ โอ้ย ขึ้นสิ ขึ้นสิ ขึ้น โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันก่อนเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายยาอี เจ็บคอว่ะ